อ่าอย่างเงี้ยเอาเก็บลูกครับแล้วทำการจับครับ ติดไหมเปลี่ยนลูกบาศก์ครับทำการจับอีกทีครับ ติดไหมทำการจับอีกทีครับ ติดไหมติดไหมยังไม่ติดจับอีกทีครับ จับอีกทีครับ ติดไหมติดไหมสวัสดีครับ ใครที่ต้องการเติมเงินแนะนำร้าน Elastic Shop มีให้บริการเติมเงินเกมออนไลน์ทั่วโลกครับลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบอร์โทรและไลน์ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมในช่องรับจ้างเล่นเกมออนไลน์ทั่วโลกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Metal Village สำหรับชาว เอ็น เอฟ ที Pay to Earn Bit ครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆพี่น้อง น้องเพื่อนน้องพี่ขอกันเข้ามาเยอะหลายคนว่าแอดมินช่วยทำคลิปสอนวิธีการสร้างรายได้หน่อยโอเคจัดให้ครับ ผมก็เลยทำให้นะครับ ง่ายนิดเดียวบอกเลยว่าโคตรง่ายนะครับอ้าวรูปภาพขึ้นนะนะครับ อันดับแรกเข้าไปพูดคุยซื้อขายใครจะขายตัวละครเทพๆหรือขายผ่านตลาดกลาง เอฟ ที ได้เลย พูดคุยซื้อขายในกลุ่มสมาชิกคนจริงใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมอ่ะอันดับแรกต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกเก็บเลเวลให้ปลดล็อกไปจนถึงเดินมาในเมืองจะเจอน้องผู้หญิงที่น่ารักน่ารักตัวขาวๆเล็กๆคนนี้นะครับ ชารินั่นเองเรากดคุยกับน้องได้เลยนะครับ กดคุยเสร็จแล้ว mate request ตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าจะมีการขายเหรียญด้วยกัน และจะกลายเป็นโดนเหมือง K โดนเหมือง J คือตัวย่อของ K ครับและ เจ เอฟ ไอ เอ็น นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของฝั่งทางลงทุนม่วงกับทอง เพราะฉะนั้นแล้วสายฟรีไม่มีสิทธิ์ที่จะจับตัวม่วงและตัวทองได้ เป็นสายลงทุนเท่านั้นนะครับผมอ่าสายฟรีต้องทำอย่างไรนะครับ เรากดเข้ามาดูที่ของ K ครับ ผมเล่น Bitkub นะครับผมอ่าเวลาคุณส่งหุ่นเห็นไหมคุณจะไม่มี อันนี้คือไม่มีไม่มีหุ่นไม่สามารถส่งได้ เพราะฉะนั้นเวลาส่งหุ่นจะต้องส่งเลเวลห้าเลเวลสิบห้าและเลเวลยี่สิบห้าสีขาวสีฟ้านะครับผมสีฟ้าสีน้ำเงินเราไปจับกันเลยเป็นอย่างไรนะครับแล้วผมจะทำให้ดูอ่ะอันดับแรกเรา warp ไปหาจับ monster กันก่อนนะครับ ต้องมีลูกบาศก์ตามมุมกรอบสีแดงตรงนี้ก่อนนะครับ ไปทำลูกบาศก์มาทั้งสายฟรีและสายลงทุนทุกคนสามารถ craft ได้ด้วยตัวเองโดยใช้ stamina นะครับผมโอเค เราไปไล่จับ monster level สิบห้าบวกกันเลย เมื่อเรา warp มาถึงแล้วนะครับ เราจะเห็นว่านกตัวนี้เป็นเลเวลสิบห้า คุณจะเห็นลูกบาศก์เราขึ้นคำว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ สามารถใช้ลูกบาศก์ในการจับได้เลย สีฟ้าสีม่วงนะครับ ตัวนี้จับไม่ได้เกินสีฟ้า สีขาวกับสีฟ้านั่นเอง จับเลเวลสิบห้าขึ้นไปนะครับ เราจับสีเขียวและผมจะพาไปจับธาตุไฟทั้งสองตัวทำการส่งขายนะครับลุยกันเลยฟึสเอาเอาตัวพิษมานะครับพยายามอย่าให้ monster ตายนะครับ กะเลือดให้ดีๆ เหลือสักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มจับได้แล้วนะครับ หรือให้ใกล้ตายได้เลยนะครับผม อ่า อย่างเงี้ย เอาเก็บลูกครับ แล้วทำการจับครับ ติดไหม เปลี่ยนลูกบาศก์ครับ ทำการจับอีกทีครับ ติดไหม ทำการจับอีกทีครับ ติดไหม ติดไหม ยังไม่ติด จับอีกทีครับ จับอีกทีครับ ติดไหม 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 เอาติดนะครับผม โอเค อย่างนี้เราสามารถเอาไปขายและสร้างรายได้ในการขุดหาเหรียญเคครับกันได้แล้วครับ คราวนี้เราจะไปจับธาตุไฟกันต่อนะครับผม Let's go let's go let's go อ่า เดินหาตัวเลเวลสิบห้านะครับ โอเค เลเวลสิบห้า อ่า ตัวนี้เลเวลสิบเจ็ดวัฟฟี่จับได้เลยนะครับ เราเจอแล้ว อย่าให้เขาตายครับ ปึ้ง อืม อย่างนี้เก็บครับ จับได้เลยครับ วัฟฟี่ ติดไหม ติดไหม ทีเดียว ติดนะครับผม แค่นี้เองนะครับ เนี่ย ถ้าเราโชคดี เราจะสามารถจับได้หลายๆตัวแล้วไปขายเลย อ่า ผมขออีกทีแล้วกันนะครับ ผมขออีกทีแล้วกันนะครับ จัดครับ ซึ่ง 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 อ่า เราเก็บเลยครับ เราเก็บแล้วเราจับเลยครับ จับไม่ติด จับอีกที ไม่ติดนะครับ จับอีกที ไม่ติดนะครับ ทำการลกเลือดยิงสู้ ยิงสู้อีกที ให้ใกล้ใกล้ให้ใกล้ๆตายนะครับ ยิงอีกที เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นครับ ยิงอีกที ใช้ stamina ในการยิงสู้ไปเลยครับ แล้วจับครับ ปึ๊ก ติดไหม ไม่ติด ติดไหม ยิงอีกที ไม่ตาย ยิงอีกที จับครับ ติดไหม ไม่ติดอีก จับอีกที ติดไหม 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 ไม่ติดอีก จับอีกที จับอีกที ติดไหม จับอีกที ติดแล้ว เรียบร้อยครับผม อย่างเงี้ยเป็นบั๊กของเกม แต่ว่ามันติดแล้วนะครับ หมายความว่าถ้า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นอย่างเงี้ย เราได้ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการวาร์ปกลับเมืองไปเลย จากนั้นนะครับ ทำการวิ่งไปอย่างตัวละครน้อง อ่า น้องมาริตัวขาวๆนะครับ นางน่ารักนั่นเอง ไปหาน้องเลย เอาสัตว์มาขายครับ ชารินะครับผม อ่า จากนั้นสัตว์มาแลกเอามาแลกโดนนะครับ กดเลือกเลย เราจะเห็นว่าสัตว์ที่เราจับมาเมื่อกี้ทั้งหมดสามตัว เห็นไหม ธาตุพิษนะครับ ธาตุไฟ นี่เลย ลงขายได้เลย จะเป็นใน step เดียวกัน คุณเห็นไหม มันจะบวก คุณจะจับเป็นร้อยตัว คุณก็สามารถหาได้เป็นร้อยตัวเลย อยู่ที่ว่ากล่องลูกบาศก์คุณจะจับไหวไหม อันนี้คือการเทคนิคการสร้างรายได้ของสายฟรีและสายลงทุนนะครับ อยู่ที่โชคชะตาและโอกาสการจับของเปอร์เซ็นต์ในการจับของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ดวงด้วยนะครับผม บางคนหมดเยอะ บางคนหมดน้อยนะครับ แล้วแต่ละวันใช้ stamina แตกต่างกันไป จากนั้นทำการขายให้เรียบร้อย เราจะได้รับทั้งหมด หกสิบสอง โดนนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าจะได้บวกถึง สามสิบ เลย เพราะฉะนั้นเน้นจับตัวสีฟ้า ให้ได้แล้วกันจะได้เยอะมากคุ้มค่าที่สุดนะครับ กดยืนยันปึ๊บ เรียบร้อยครับ ง่ายไหม ง่ายนิดเดียวนะครับผมโดนเหมืองเคแค่นั้นเองนะครับ กด back กลับไป ใครเล่น เจ เอฟ ไอ เอ็น ก็ให้ไปจับในส่วนของตัว เจ เอฟ ไอ เอ็น มา เนี่ยผมจับมาเพียบเลยนะครับ แล้วก็ทำการขายไปเลย เนี่ยแค่นี้ปั๊บปั๊บแล้วทำการขายไปเลย เจ เอฟ ไอ เอ็น ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเหรียญ J คุณก็ไปขุดทั้งสองอย่างได้ แต่ถ้าใครจะถอนทั้งเล่นทั้งสองอย่างทั้งสอง สองเชน คุณก็ไปหามาทั้งสอง สองธาตุนะครับ มีทั้งหมดสี่ธาตุนั่นเอง โอเค คราวนี้เราจะทำการขุดแล้วจะขายอย่างไร วิ่งมาครับ วิ่งมาอยู่ใกล้ๆนะครับ คุณลุงมาตินตรงนี้นี่เองในการขุดหาเหรียญ เมื่อเราได้แล้วกดตัว ไอ ขึ้นมานะครับ ปุ๊บเข้าไปที่สิ่งของของเรา เราจะเห็นว่าเรามีโดนเหมืองเค ตอนนี้ผมมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งพันสามสิบสอง ชิ้น ใครที่อยากทราบราคาว่าเท่าไหร่ในการขุดของเหรียญโซล่านะครับ โอเค เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เลย อ่า นี่นะครับ หน้าเว็บไซต์ของ Bitkub ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเข้าไปคำนวณกันได้นะครับ สมมุติว่าคุณซื้อมา สิบ ครับ จะเท่ากับ สามร้อย เค โซล่านะครับ เราสามารถสลับกันได้ ถ้าผมขายผมสามารถวันนี้ผมขุดได้ สามร้อย สามร้อย เค โซล่าผมจะมีเงินเท่าไหร่ครับ ผมมีเงินด้วยกัน แปดจุดหนึ่ง นะครับ เอามาคำนวณดู คำนวณดูว่าได้เท่าไหร่ ตอนนี้ราคาเหรียญอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท แล้วก็เอา แปดจุดหนึ่ง ไปคูณด้วยเหรียญ Bitkub นะครับ คูณด้วย ห้าสิบแปด บาท โอเค วันนี้ผมมีรายได้ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาทจากการขุดเหรียญโซล่าได้นะครับ เล่นแค่ สอง ชั่วโมง ผมก็หาเงินได้แล้ว สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ อะไรประมาณนี้ ต้องรอเหรียญอีกที เรายังบอกไม่ได้ว่าราคาเหรียญมันเท่าไหร่นะครับ รอวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะครับผม อ่ะ กลับเข้าไปหน้าเกมอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ กลับเข้ามาที่หน้าเกมอีกครั้งนะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราทำการขุดกับมาตินตรงที่ Miner Mission ตรงนี้นะครับผม อ่ะ ผมเอาออกมาแป๊บนึง มันหน้าจอมันค้างนะครับ กดเข้าไปที่ Mining Mission นะครับ คราวนี้เราจะทำการขุดนะครับ ขุดอย่างไร คุณก็แค่มีเหรียญที่ผมบอก ไอ้มีตัวขุดหุ่นยนต์แล้ว คุณเข้าไปขุดได้เลย กดที่คำว่าดูภารกิจกรอบสีแดงนะครับ พอเรากดขึ้นมาครับ เขาจะขึ้นว่า process จากนั้นมันจะเด้งกดปั๊บ มันจะเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์ ปุ๊บ อ่า ถ้าใครไม่เด้งก็ให้เข้าไปหน้าเว็บไซต์นะครับ จะเป็นเว็บไซต์แบบนี้ โอเค นี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เมื่อกดแล้วมันจะเด้งมาที่หน้าเว็บไซต์แบบนี้ ถ้าใครไม่เด้งหน้าเว็บไซต์ก็แค่เข้าไปในแอป เอ็กซ์ สิบ ของเว็บเกมนะครับ จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ตอนนี้เปอร์เซ็นต์บวกถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสายลงทุนนะ macro bot นะครับ Active บวก ยี่สิบ โอ้แม่เจ้า บวก หนึ่งพันห้าร้อย เปอร์เซ็นต์ พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออันนี้ไม่รู้ว่าลงตัวหรือยังเพราะว่ายังไม่เปิดนะครับ การขุดนี่เปิดจริงๆคือวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ย แปดหมื่นสามพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องรอให้มันลงไปที่พอดีก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราขุดของสายฟรีจะเป็นตัวนี้นะครับผม K ครับ Miner K อ่าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวที่เราขุดจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าเหรียญ K นั่นเอง โอเคนะครับ แค่นี้เองกลับไปหน้าเกมอีกครั้งครับ กลับมาที่หน้าเกมนะครับ คราวนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับว่ามันง่ายนิดเดียวหลังจากที่เราขุดเสร็จเรียบร้อยจะได้เงินยังไง เป็นรูปแบบคริสตัลตามกรอบสีแดงตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เนี่ยครับ ใครเล่น K Solar คุณก็ดูเลยว่าเหรียญ K มันดูง่ายมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เหรียญ อย่างละ สี่ K มี สี่ นะครับ และเหรียญที่แพงที่สุดจะได้ถึง ศูนย์จุดห้า สี่กี่ดอลลาร์ อันนี้บอกไม่ได้ต้องรอราคาเหรียญแต่เขาจำนวนดูแล้วเขาที่เขาคุยคุยกันก็อยู่เหรียญราคา สาม บาทถึง สี่ บาท ตอนนี้นะปัจจุบันนะต่อต่อ K หนึ่ง K Solar นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเหรียญจะขึ้นจะลงก็ต้องรอติดตามดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะออกมามากน้อยมากมายแค่ไหนนะครับ ส่วนใครเล่น J Solar ราคาก็เท่ากันนั่นแหละนะครับ ก็ swap ไป ดูกันเองนะครับมีเว็บทุกอย่างลิงก์ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือเข้าไปถามในกลุ่มง่ายๆ แค่นั้นเอง ขายเสร็จปั๊บคุณก็จะได้เหรียญมาเลย จากการขุดตัวนี้นะครับ แค่นั้นเอง โอเค จบนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากอะไรมากมายง่ายมาก ๆนะครับผมวิธีการแค่ไปฟาร์มเหรียญไอ้แค่ไปขุดอ่าไปจับมาแล้วก็เอาเหรียญเอาหุ่นยนต์มาขุดฟาร์มเหรียญเอาเหรียญออกมาขาย จบแค่นี้เองง่ายๆครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเก็บเลเวลก่อน สวัสดีครับ